Part ไหนไม่รู้แล้วเนี่ย เฮ้ย part ที่เท่าไหร่ไม่รู้เลย แต่ต้องดูด้านล่าง เย้นั่นแหละ งาม เฮ้ยเป๊ะ เป๊ะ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 
รอเหยื่อล่อบวก3อ่ะ เฟิร์สก็โปรยของอยู่เนี่ย
มันเยอะอะ เสกแต่ตัวเอง
ในตัวละ
ได้แล้ววะ
ไปปลาธรรมดา ไก่เอาไข่อีกแล้วอ่ะ
เอาไม่ครบชุดไปเลยเว้ย ทองทั้งตัว ให้ครบชุดไปเลย ทองทั้งตัว
ในปลาเป้า
เฮ้ยเอาปลาเป้าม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 า ปลามาปลามา
จะทำไมก็จะกินนะ
จะกินขอวิ่งก่อน วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งกระโดดกระโดดกระโดดวิ่งกระโดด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 โอเค หารถแล้วเว้ย
มันต้องวิ่งกระโดดด้วย
แดก ก็เอาอาหารให้มันลดไงอืออืออืออ้วกแตกเมาเวียนหัวอืออืออือเยอะแยะอือเออ หิวขั้นสามแอะแอะอ้วกแตกเออโลโอลงน้ำน้ำเป็นพิษแอะขึ้นไม่ได้ขึ้นจากน้ำไม่ได้อ้อย
มันกระตุกใช่ปะล่ะ
ขึ้นจากน้ำไม่ได้โอ้ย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 ขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้ยมีความสุขขึ้นเยอะโอ้ แล้วกูเก็บวัวมาหมดเลยเนี่ยนะ
เราเป็น member ที่สงบ
อ๋อ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โอ้โอ้แมท โอ้อ้าว ตีทีเดียว มันเป็นรูเลย อือ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โอ้ชีวิตอือ รูดิก เออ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  อืออือมึงโดนไม่พอใช่กูจะฆ่ามึงตาย skill ตีตายแล้วskill ตัว เป้เราไปดูปาร์ตี้กันดีกว่า
ปาร์ตี้อะไรวะ
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้อะไรวะ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้นั่นไงปาร์ตี้คนที่อะไรวะ ปาร์ตี้วิลเลจอะ พวกคนในหมู่บ้านปาร์ตี้คนในหมู่บ้าน เฮ้ย เราเจอ NPC เว้ย
Creeper
เราอยากหาพวกคนที่มันเป็นที่มันติดอันนั้นอะ เป็นเราอยากหาพวกซอมบี้ที่มันติด ที่มันเป็นรูปหน้าคนในหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อ NBC ทำไม NBC
เออ ABC เฮ้ยเสกไข่ซอมบี้มา ผึบมากองหนึ่ง
กองหนึ่งเลยเหรอ
เอามากองหนึ่งตีทิ้ง เจอแล้วเว้ย แต่มันอยู่ด้านหน้าเลยอะ ตอนตีตายปะ อะไรเนี่ยเฮ้ยมันตัวไหนมันเยอะแยะเนี่ย
มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยบ้านหลังเนี้ย อบอุ่นกันแล้วไง
กำจัดทิ้ง เยอะแยะ แค่เนี้ย เพิ่มทำไมแค่เนี้ย โอ้ เสกสำเร็จแล้วเราก็เอาไปทิ้ง อู้ เสกซอมบี้ได้เกาะ ตัวที่มีเกาะ
พูดแล้วเขาเสกไอ้
แม่งเอ้ยขี้เกียจ เสกจะหมดแล้ว ลองเข้าไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ นานๆทีจะได้เจอที เออเจอแต่ตัวเกาะ
เฟิร์สโยนเกาะให้มันดิ
มันเช้าแล้วอ่ะแบบกลางคืนแบบ เสกได้เตี้ยเฉยเลย โอ้ติด เฮ้ยมิซี แมงมุมติดหลัง เป็นอย่างดี ไม่มันไม่ยอมกิน ไม่ อ้าว เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยกูเป็นแค่ทีมแล้วค่อยฆ่าเองตัวเดียว เฮ้ยเจอแล้วเว้ย
อืมอืม อืมเสียงนี่แบบ
ทำไงวะเป้เราทำให้มันกลายเป็นซีไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว เอ้ยเมื่อกี้เห็น NPC หายไปทั้งตัวเลยว่ะ เอ้ย NPC อยู่ในบ้านเรา
ฮะ
มันหนีมา
<laughs>
อย่าให้มันตกลาวาตายมาก
นี่เราทำไงวะเนี่ย
แล้วเฟิร์สอยู่ไหนอ่ะ
โดนซอมบี้ไล่ตืบอยู่
เราตกไปกับซอมบี้นะ
ไม่รู้ว่าเราทำให้เกมซีกลายเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อ่ะ
เฟิร์สไม่ช่วยเราก่อนไหมเฟิร์ส
ไหนวะไม่เห็นใส่กอทองเลย โอ้ยซอมบี้ไล่กระทืบเราเออ ไม่ มันไม่ใส่หมวกอ่ะเป๊ะ
ในซอมบี้อ่ะ
เป๊ะ เนียหน้าเราเต็มเลยนี่
แล้วเฟิร์สอยู่ไหนวะ
เป๊ะข้างซ้ายเป็นไหนข้างหลัง
โอ๊ยโอ๊ย
นี่ ดูนะเราให้เกาะซอมบี้
เฟิร์สจะทำอะไร
ซอมบี้ไม่เก็บอ่ะ ให้เกาะซอมบี้ยังไงวะ
ลองให้เกาะเหล็กหรือเกาะทองเลย
ไม่รู้กูใส่หมวกให้ตัวเอง เหล็กไป ใส่ดิเฮ้ย เฮ้ยใส่ดิ
มันไม่เก็บอ่ะ เฟิร์สให้มันเลิกตามเฟิร์สก่อนอ่ะ
มันน่าจะเลิกกันละ มันยังจะไล่ตามกูอยู่เนี่ยฮะมึงเป็นเจ้าหนี้มึงเจ้าแค้นเหรอ อืม ของเกาะเหล็ก รับดี ไอผีงี่เง่า
หรือเฟิร์สมัน game mode
ไม่รู้ใส่ให้มันยังไง มันใส่ให้ไม่ได้อะ
เรากำลังจะให้เลยเมื่อกี้
เราต้องขังมันวะ
เจ๊ก็ใหม่เด้
ทำหนึ่งแปะ
เอางี้เหรอ
เอออย่างนี้แหละ
เฟิร์สลองอัดเยอะๆดิแล้วเฟิร์สลองปล่อยมาดู
เออมันเยอะเว้ย ลองให้มาดู
อุ้ย
ไม่รับอ่ะ เกาะหนังอ่ะ เกาะเพชรอ่ะ เราให้มันยังไงวะเนี่ย ไม่ทำได้เลย
เราเคยให้ได้ว่ะเราเคยให้กับอิดตอนนั้นอ่ะ เขามีค่าในนี้หมด
ให้มันไปดิ
อุ้ย เอาไป เอาไปแมว
ดาบเหล็กอ่ะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย อ้าวเฟิร์สปรับเวลาเฟิร์สปรับเวลา
โอ้ติดไฟ
ปรับเวลาเร็วๆ ปรับเวลาดิเฟิร์ส
แป๊บแป๊บ
แล้วดูไอ้นี่ไอ้พวกนี้เพิ่งออกมาจากนี่พอดี
เดี๋ยวมันวิ่งดิ มันวิ่งดิกระเจิงอ่ะ เรือไปซีวิ่งดิกระเจิงอ่ะ
ปรับเวลาเฟิร์ส
NPC วิ่งกระเจิง
น่าสงสาร
วิ่งก็กระเจิงอ่ะ แบบวิ่งเห็นกันหมด
เฟิร์สปรับเวลาเฟิร์ส
เร็วได้เวลาเข้าบ้านแล้วเร็วอุ้ย อันตรายไหมแม่งขอแม่งหมด ขอโทษด้วยที่ทำบ้านพัง เราจะชดใช้ให้ เราจะชดใช้ให้ เอ้ยเราจะ กูจบมา ไม่ให้เยอะไปไหน ไหน ยังเยอะกูจะออกยังไงเนี่ยกูจะถูกขังไอ้เป้ เป้จะเปิดประตูให้หน่อยถูกขังผมไม่ต้องรู้
ฮะ เฟิร์สอยู่ไหน
โอเคกูรอดตายเลย เอ้ย
เฟิร์สมาบ้านหลังนี้เฟิร์สมานี่เฟิร์สมานี่ตามมาเฟิร์ส
นั่นมาเมียเรา
ซอมบี้บักมานอกบ้านดูพื้นดูพื้น เปิดประตูเปิดประตูให้มันดิ
โอ้โหเละ เละ มาเป็นเช้าเว้ย
อย่างเงี้ย บุกเข้าบ้านเนาะ
เอาเป็นกลางคืน แล้วว่า NPC ไม่ตามหมดแล้วว่ะ ดูเสียงร้องเลยโปะแปะโปะแปะอ้อแอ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 ะพ่ออ้อแอะแอะว่าแอะ เออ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 ทรมานเออทรมานตัวเองเออโดนขังเป้จะด้วยกูโดนขัง
ปรับ
เป้
ปรับเป็นตอนกลางคืนก่อนเฟิร์สเดี๋ยวเพิ่ง ปรับตอนกลางคืนก่อน
ทำไมอ่ะ NPC จะตายหมดโลกกันนะเว้ย
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย กูขี้เกียจปล่อยเลยจริงๆ เป้เราดินมาอุดเหมือนเดิมนะเว้ย
เฟิร์สไป5 โมงใช่ปะ
ใช่
เฟิร์สข้างบนเดี๋ยวมองข้างบน
เป้ เรายัดผีเว้ยเรายัดผีเอาเว้ย
เฟิร์สมองมาข้างบนเฟิร์ส เห็นอะไรไหม
เป้มาหาเราดิ เป้เดี๋ยวก่อน
แป๊บนึง
เป้อยา
เฟิร์สขึ้น
ไก่
อย่าอะไร
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เป้อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยกูบอก
แล้วก็ไม่ต้อง แล้วก็ไม่ต้อง
ครับ เดี๋ยวปิด
ว้าการ
เป้
โอ้
ทำลายทิ้งยังไงเว้ย ฮะ เราจะทำฆ่ามันยังไง
น้ำยา
น้ำยา เออ เล่นเลย instant damage 2โง่ค้าง ไม่ใครค้างเว้ยคนเปิดเซิร์ฟอาจจะค้าง
ปกติ
เป้เราว่าอัดคลิปครั้งนี้กูค้างแน่เลยแบบ เราว่านานแน่กว่าจะเสร็จอ่ะ
แล้วเดิน